สวัสดีค่ะ เหมยนะคะ เจ้าของเพจแฟนดี้สุจิตราไทยโอมิยาเกะค่ะสำหรับคอร์สเรียน TikTok ออนไลน์กับคุณหมอกิมเหมยก็ได้เริ่มเรียนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีพื้นฐานการทำการตลาดออนไลน์ใน TikTok เลย เรียนคอร์ส Marketing แล้วก็เรียนคอร์ส หนึ่งศูนย์หนึ่ง Advertising ค่ะ คุณหมอกิมก็สอนได้เป็นขั้นตอนแล้วก็ละเอียดมากเลยค่ะ สอนตั้งแต่พื้นฐานการทำโฆษณา TikTok การทำคอนเทนต์ให้ดึงดูดน่าสนใจ คอนเซ็ปต์การยิงโฆษณาที่สามารถทำเงินได้จริง ซึ่งหลังจากที่เหมยได้เรียนไปแล้วก็สามารถขยายฐานลูกค้าใหม่ๆ ทั้งในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok Facebook ไลน์ โอ เอ แล้วก็ ไอ จี ให้เพิ่มมากขึ้นได้นะคะ มากไปกว่านั้นเหมยก็สามารถใช้เงินในการยิงโฆษณาได้อย่างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นทำการตลาดในแพลตฟอร์ม TikTok ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับธุรกิจตัวเองในการเริ่มต้น ก็อยากจะเชิญชวนให้มาลองเรียนกับคุณหมอกิมดูนะคะ คุ้มค่าแน่นอนค่ะ